หาก Newcastle ตั้งแง่ไม่ปล่อย Isak ให้กับ Liverpool จะเป็นยังไง วันนี้ผมเบล Buddy Football จะมาพูดในประเด็นนี้กันครับ ก่อนอื่นครับต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์นี้เป็นเรื่องสมมุติ ไม่ได้อ้างอิงจากสำนักข่าวใดๆ ตลาดซื้อขายครับที่ใครๆก็เรียกเขาว่าอาว Liverpool ดูว่าพวกเขาครับจะใช้เงินเกินหน้าเกินตาคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเชลมี่ฟิมปง มิลอสเคอร์เคส ฟอร์เรียนเวียส รวมถึงฮูโกเอกิติเก้ และณตอนนี้ครับ พวกเขากำลังจะแง้มประตูที่ตอนแรกครับ พวกเขายังไม่กล้าฝัน นั่นก็คือ Alexander Isak หลังจากพวกเขากำลังจะปล่อยตัวหลุยส์ดีอาซให้กับทางบาเยิร์นมิวนิก และอีกคนครับที่ผมคิดว่าไปแน่ๆ แต่ยังไม่มีทีมแน่นอนอย่างดาร์วินนูนเยส ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการระดมทุนเพื่อที่จะปิดดีลเติมเต็มเกมรุกในความฝันของพวกเขาอย่าง Alexander Isak ตัวผมเองครับก็ฉุกคิดได้ในช่วงหนึ่งท่ามกลางกระแสข่าวหรือคอนเทนต์ต่างๆครับที่บ่งชี้ว่า Liverpool ยังไงก็ได้ตัว Isak แน่นอน เรากำลังจะได้สุดยอดกองหน้าของ Premier League ซึ่งตัวผมเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าทุกอย่างมันไม่เป็นไปดั่งฝันล่ะ สมมติว่าถ้าผมเป็นเจ้าของ Newcastle กำลังคิดว่าทำไมเราต้องเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ตอน Newcastle จะไปเอาเอกิติเก้ Liverpool ก็มาเบรกความฝันของ Newcastle ไว้ โดยบอกว่าถ้าไม่ยอมปล่อย Isak Liverpool ก็จะไปคว้าเอกิติเก้มา ตัว Newcastle เองครับก็อุตส่าห์หลีกทางให้เพื่อที่จะเก็บ Isak ไว้ แต่พอ Isak ขอย้ายทีม ทำไมกัน ทำไมต้องเป็น Liverpool ทีมที่เพิ่งตัดหน้าคว้าเป้าหมายของ Newcastle ไป แล้วดันเป็นทีมเดียวครับที่มีความพร้อมที่จะพากองหน้าตัวหลักของ Newcastle ดังนั้นครับ ถ้าผมเป็น Newcastle ก็คงต้องหาวิธีแก้เผ็ดสั่งสอน Liverpool กันสักหน่อย ไปดูสามเกมแรกครับที่ Liverpool จะลงสนามใน Premier League ก็จะมีการพบเจอกับบอร์นมัธ และจะต้องมาเจอกับ Newcastle และต้องเจอกับอาร์เซนอล ถ้า Newcastle ครับจำเป็นต้องขาย Isak จริงๆ เป็นผมครับก็จะขายหลังวันที่ Liverpool ต้องเจอกับ Newcastle ไปแล้ว หรืออาจจะขายวันสุดท้ายของตลาดเลยนั้นก็ได้ นั่นก็คือวันที่หนึ่งกันยายน แค่นี้ครับ Newcastle ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่ง Isak ให้กับ Liverpool ในเร็ววัน เพื่อกลับมามีโอกาสยิงทีมเก่าตัวเอง และให้ Isak ครับไปปรับตัวกับ Liverpool ให้ช้าที่สุด และถ้าเกิดแกล้งกันมากกว่านี้ล่ะ ต้องอย่าลืมแหละครับว่า Isak นั้นมีสัญญากับ Newcastle อีกสามปี Newcastle ครับสามารถยื้อดีลนี้จนวันสุดท้าย และก็สามารถปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าไม่สามารถตกลงกับ
No.
Liverpool ได้ แค่นี้ครับก็อาจจะทำให้ Liverpool ต้องใช้ขุมกำลังชุดเดิม ซึ่งไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่าไปจนถึงตลาดรอบที่สอง แค่นี้ครับก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับ Liverpool ได้ไม่น้อย ซึ่งถ้าพูดถึงตรงนี้ ผมมองว่า Liverpool คงจะมีแผนสำรองไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่ตลาดจะปิด คงจะไม่มานั่งรอ Isak จนตลาดปิดโดยไม่ทำอะไรเป็นแน่แท้ แต่ถ้าสุดท้ายครับ Newcastle นั้นตัดสินใจที่จะไม่ขาย Isak เลย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ว่านักฟุตบอลคนเดียวถ้าไม่มีใจลงเล่น Newcastle ก็แค่ไม่ให้ลงเล่นเท่านั้นเอง แต่อย่าลืมครับว่าปีหน้ามันมีฟุตบอลโลกรออยู่ Isak ครับนั้นก็คงต้องการที่จะลงเล่นฟุตบอลโลก นักบอลล่ะครับ ถ้าโดนจับดองทั้งฤดูกาลไม่ให้ลงเล่น จะถูกเรียกติดทีมชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ สุดท้ายแล้วครับก็อาจจะเป็น Isak เองครับ ที่อาจจะต้องออกมาขอโทษ Newcastle และยอมลงเล่นให้กับ Newcastle ต่อไป บนความแน่นอนแฝงด้วยความไม่แน่นอน เช่นเดียวกันกับกีฬาฟุตบอลครับ หากยังไม่ชูเสื้อหรือเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ ก็ใช่ว่านักเตะคนนั้นจะเป็นของทีมเราเสมอไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง ถ้าหาก Newcastle ตั้งแง่ไม่ยอมปล่อย Isak ให้กับ Liverpool คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Buddy Football เพราะเราคือเพื่อนของทุกคนที่หลงไหลในกีฬาฟุตบอล Born from Passion Built by Buddy และนี่คือ Buddy Football สวัสดีครับ